ใจดูเด็
ไม่หอม
ไม่หอมได้ไงไหนไหนดมดมชื่นใจไหมไหนพี่มีนดมชื่นใจไหม ชื่นใจไหนเกลดมชื่นใจไหม
เจ๊เกลไม่ปลื้มงานนี้ ลั่นไม่หอม ล่าสุดน้องเอบิเกลรังสีสิงห์พิพัฒน์ทายาทของคุณแม่ชมพู่อารยา และพ่อน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ที่ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นว่าที่ซุปตาร์ของวงการบันเทิงคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ทำให้ทุกคนตกหลุมรัก และหลงเสน่ห์น้องเอบิเกลได้อย่างง่ายดายด้วยความน่ารัก ตัวขาวๆและพูดเจ้ยแจ้วสุดน่ารัก ยิ่งได้ใจไปเต็มๆแต่ล่าสุดน้องเอบิเกลได้ตามติดคุณแม่ชมพู่มารายการสามแซบซึ่งระหว่างที่คุณแม่ชมพู่กำลังเป็นพิธีกรดำเนินรายการอยู่นั้น น้องเอบิเกลก็ได้เล่นกับพี่ๆทีมงาน ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทำเอาเจ๊เกลไม่ปลื้มเป็นอย่างมาก ถึงกับลั่นว่าไม่หอม นั่นก็คือหงไทยนั่นเองค่ะ โดยเป็นยาดมที่ทุกคนชื่นชอบ แต่น้องเอบิเกลกลับบอกไม่หอม แต่มันก็ชื่นใจอยู่นะคะน้องเอบิเกล ยังไงก็อย่าเพิ่งรีบดมเลยค่ะ ถ้าไม่หอมก็คือไม่ดมถูกต้องนะคะน้องเกล น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ สามารถบอกความรู้สึกที่ตัวเองต้องการได้ และปฏิเสธหรือยอมรับทุกๆอย่าง น่ารักมากๆเลยค่ะ พัฒนาการดีร้อยเต็มร้อยไปเลย อย่างนี้ขอรักน้องเอบิเกลตลอดไปเลยนะคะ และพร้อมจะดูทุกๆพัฒนาการความสวยของน้องเอบิเกลเสมอค่ะ ว่าแต่คุณแม่ชมพู่ขาชื่นชอบหงไทยหรือไม่ชอบเหมือนน้องเอบิเกลกันคะ มาตอบทีนะคะคุณแม่ชมพู่ ขอขอบคุณชมพู่อารยาและน้องเอบิเกล สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า